เพื่อนเป็นตรงนี้นี่หว่า ถ้าลงตรงนี้กูจะตายไหม โอเคลงข้างนอก ของนอกเนี่ย
Landed near me.
โอเคสัตว์ไม่มีของเลยชิปหายแล้ว โอ้ยได้ละโอเค โปรเซกเปลี่ยนปืน อือฮึ เมื่อกี้เหมือนเสียงหาย <laughs> อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่ มันจะโอเคไหมเออ frame rate ได้ อะไรที่ไม่ได้วะ
Target's right in front of me.
เปลี่ยนปืน
R ninety-nine here. Light ammo here. I need energy ammo. Give my shields a recharge.
Sending out my decoy.
น็อกไป อีกตัวนึง โอ้
And they're hitting me.
น็อกไปตัวที่สอง ตัวสุดท้ายเอ้ยชิบหายเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
Oscar Mike.
แมวเทพปะครับ
The last one, because no one's revenging or whatever.